ที่เดินช้า
เดี๋ยวเตรียมกินให้ซานี้หน่อยนะ สมมติว่าเพลงจบนะ
พร้อมค่ะ ไปดูอีกทีนะคะ 4 3 2
ลูกกระเดือกใครหลุดออกมา
แหมก็รู้ว่าชอบอัลบั้ม Be My Guest มากไม่ต้องกรี๊ดดังขนาดนี้ โฉบนะเขาเรียกว่าโฉบเล็กน้อย
นะครับ แหมน่ารักมากเลยนะครับมีแฟนคลับมากันเยอะมากนะครับนะฮะเป็นไงบ้างครับปีนี้
ดีค่ะ
ใช่ใช่
ตากูเหลือกเลยเนี่ย ปีนี้โอเค
โอเคโอเค
หลังทำไปเลยแบบมั่นใจ
เราเรื่อง
ไอ้นี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไง
ฮะ ใช่ใช่ใช่รู้แล้วรู้แล้ว
เขาจะเกริ่นก่อนไงว่าปีนี้เป็นไงบ้าง
เอางี้มันเบลอไงเหมือนแบบเอ้าเข้าไงดีวะ
เอาเป็น
เอาเป๊ปทีนมาเสิร์ฟครูมันหน่อย
เข้าปูนะ
มิกกี้เมาส์หงอยแล้ว
ครับ
4 3 2
ครับและแน่นอนนะครับนี่ก็คือน้องซานี่ Sanitary Napkin ครับ
โอ้ยซันนี่เฉยๆค่ะซันนี่อย่างเดียว
อ๋อ
ได
อ๋อ้
ในท้องเรื่องวันนั้นนางพูดให้ตลก
นะตลกอย่างนั้นแหละตลกอย่างนั้นแหละตลก
ใช่
เอาเสียงต่ำหน่อยอยากให้ตลกอย่างนี้
ตลกตลกตลก หมายถึงว่าเสียงต่ำมันไม่ค่อยได้ถ้าเสียงสูงปากจะดูดีกว่า
ทำสิ
ยังไงฮะ
ตลก
วันนั้นมาก็เทปของน้องซานี่สนุกมากๆเลย
นะ
วันนี้นางก็ยังมาตลกอีกคราว
ใช่
ได้ตลก
ต่อไปไม่ต้องทำมาหากินแล้วนะ
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดีค่ะ
ใช่
จัดให้นะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าวันนั้นนะครับใครที่ดูอยู่ทางบ้านหรือว่ามาในห้องส่งเนี่ยแฟนคลับของซานิเยอะมากรวมถึงวันนี้ก็มากันมากมายเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทิ้งลูกทิ้งสามีกันมาทั้งนั้นนะคะ
ทิ้งลูกทิ้งสามีกันมาเลยนะพี่ทิ้งลูกทิ้งสามีมาเลยพี่เสื้อแดงอ่ะ
ครับ
เขาไม่มีสามี
อ๋อเลย
ไม่มีลูกด้วย
อ๋อไม่มีลูกด้วยนะ
ครับ
รักกันเหนียวแน่นมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องซานิก็มารายการเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆ Chris Delivery ขอบคุณน้องซานิมากๆด้วยนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
คะ
วันนี้นะครับก็ได้มาร้องเพลงนะครับแต่รับรองครับเดี๋ยวปีนี้นะครับ 2011 เนี่ยเราจะเชิญมาเป็นแขกรับเชิญอีกมาไหมมาไหม
โอ้ยตลกค่ะมาตลกตลก
ไม่ตลกนะฮะ แบบนี้นะฮะ
ค่ะแล้วตลก
ได้นะครับแน่นอนครับและคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มี VTR ด้วยนะครับจะมารื้อฟื้นครับเพราะเรายังมีคดีติดค้างอยู่กับคุณสองคนคนนี้นะฮะ
อ๋อเหรอคดีอะไร
เอาเรื่องนี้ไงสำนวนไงอีเดียมไงฮะ
อ๋
จำไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ
โอ้ยมาถามอีเดียมหวังอะไรกับคนอีเดียตอย่างเรา
แปลว่าอะไรอีเดีย
นะครับ อย่าไปแปลเลยครับไม่เป็นไรครับ
อย่าแปลแล้วมันเจ็บอยู่
ดังนั้นเราไปดูภาพกันดีกว่าครับว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับเรามีการสอนอีเดียมสำนวนอะไรกันบ้างครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณน้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านนี้
ซานี
ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันปีหน้า
อุ้ยซานิไปนี่เดี๋ยวก่อน
อ่ะต่อของเราต่อต่อของเราต่อ
ซานิไปแฟนคลับก็เหลือ 6 คนแล้วสิที่